Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโอเล่พุทธิกรนะครับสำหรับเพื่อนๆครับ ใครก็ตามที่สำหรับเดือนนี้นะครับโหตั้งใจมากๆเลยนะครับว่าก็เป็นจังหวะที่เหมาะมากๆเลยที่ผมมีโอกาสได้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ก็คือเรื่องของสี่เสาหลักสู่การบรรลุเป้าหมายนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่ามันคืออะไรนะครับ วันนี้ครับการที่เราตั้งเป้าหมายนะครับ เป็นเรื่องที่ดีแน่นอนแต่ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากตั้งเป้าหมาย และประสบความสำเร็จในการตั้งเป้าหมายของเราด้วย นะครับ การตั้งเป้าหมายเพียงอย่างเดียวยังไม่พอแน่นอนครับ วันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะมีพลังในการตั้งเป้าหมาย อยากจะเอาไปใช้ให้มันเห็นผลนะครับ แล้วก็นะครับอยากจะทำให้มันนะครับสำลิดผลบรรลุออกมาให้ได้นะครับ ลองมาฟังเรื่องของสี่เสาหลักตรงนี้กันดูนะครับ เสาแรกนะครับ เสาของการที่มีแบบแผนครับ หรือการมีขั้นตอนรองรับนั่นเองนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆตั้งเป้าหมายกันได้อยู่แล้ว และคนส่วนใหญ่ก็รู้จักการตั้งเป้าหมายอยู่แล้วเนาะ แต่ในงานของเราครับเราตั้งเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่มิติเดียวเนาะ เราตั้งเป้าหมายกันสี่มิติเลย ซึ่งนั่นแหละครับคือแบบแผน และขั้นตอนในการรองรับความสำเร็จของเราอย่างแน่นอน หลายคนตั้งเป้าหมายแค่เพียงมิติเดียว คือจะหาคะแนน พี วี นะครับเพื่อประสบความสำเร็จ แต่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าในธุรกิจนี้เราต้อง ตั้งเป้าหมายให้ครบสี่มิติด้วยนะครับ ในต้นเดือนแบบนี้ครับเพื่อนๆลองไปตั้งเป้าหมายดู ถ้าผมพูดให้ฟังคร่าวๆครับ ก็คือเป้าหมายแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการ ตั้งเป้าหมายตามระบบไฟคอนะครับ สื่อรอบประชุม นะครับ แล้วก็ลิงก์ไหนต่างๆนะครับ รวมถึงการคุยกับโค้ชนะครับทุกๆวัน แล้วก็รวมถึงความรู้เรื่องของสินค้าด้วยนะ นะครับ เราก็ต้องไปตั้งเป้าหมายกับโค้ชครับว่าเราเนี่ยในเดือนนี้จะเข้าเรียนรู้งานไหนบ้าง ดูลิงก์ไหนบ้าง อ่านหนังสือเล่มไหนบ้างครับ ต่อมาครับ เป้าหมายที่สองครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้าไป ดูว่าเราต้องมีแนวคิดอะไรครับ และมีความสามารถอะไรบ้าง ที่จะเพิ่มขึ้นเพื่อเรานะครับจะได้สร้างทีมนะครับ แล้วก็คะแนนของเรานะครับ และเป้าหมายที่สามและที่สี่ครับ ก็คือจำนวนคนและคะแนน พี วี ครับ ก็จะตามมาเอง เห็นไหมครับ ในธุรกิจของเราในงานของเราเนี่ยการตั้งเป้าหมายสี่มิติครับ มันตรงตามขั้นตอนของเสาหลักของการวางแผนแบบแผนแบบข้อแรกอยู่แล้ว นะครับ ที่เหลือคือเพื่อนๆอย่าลืมไปทำครับ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามของเดือนนี้นะนะครับ คราวนี้เสาหลักที่สองครับ ก็คือเสาหลักของความสัมพันธ์ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆครับ ตอนที่ผมมีโอกาสได้เรียนแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ หลายคนครับเก่งมาก พูดก็เก่ง ชวนคนก็ได้เยอะนะครับ ขายธุรกิจก็เก่งขายสินค้าก็เก่งนะครับ แต่แล้วครับกลับไม่ได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเพราะขาดเสาหลักนี้ครับเสาหลักความสัมพันธ์คืออะไรเสาหลักตรงนี้ครับก็คือเสาหลักของความสัมพันธ์กับคนรอบๆตัวกับลูกค้ากับเพื่อนกับคนในครอบครัวแฟนเราลูกเราครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราเนี่ยจะค่อนข้างทิ้งเสานี้ครับ และเราก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะประสบความสำเร็จมุ่งมั่นทำงานครับแต่ไม่มีใครอยากจะให้กำลังใจเรา ทุกครั้งที่เอ่ยคำ พูดขึ้นมาครับหลายๆคนก็รู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังเรา อันนี้ผมไม่ได้กำลังพูดถึง Legacy อย่างเดียวนะครับ ผมกำลังพูดถึงการตั้งเป้าหมายในทุกๆเรื่องในชีวิต ไหมครับเพื่อเราสังเกตดูครับถ้าเราไปที่ทำงาน แต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนรอบๆตัวเราเพื่อนๆเราไม่ดีเราจะอยากไปไหมครับ ไม่อยากไป วันนี้ถ้าเราอยากทำ Legacy ให้ประสบความสำเร็จ แต่ทุกครั้งที่เรากำลังจะเอ่ยปากพูด Legacy ให้กับคนรอบตัวฟังหรือคนในบ้านฟัง เรารู้ว่าเขา ไม่ได้ชอบและไม่ได้ให้กำลังใจเรา เราเนี่ย จะมีพื้นที่อิสระหรือมีประสิทธิภาพในการทำงานหรือทำ Legacy ของเราไหมครับ เสาแห่งความสัมพันธ์ตรงนี้ครับเป็นเสาที่ทำให้เรานะครับมีพลังในการทำงานและเราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ย มีอิสรภาพนะครับในพื้นที่ในการทำงานของเรามากขึ้น นะครับและเราก็จะได้สร้างประสิทธิภาพในการทำงานของเราครับ เพราะฉะนั้นครับอย่ามัวแต่สนใจทำแต่เรื่องงานครับแต่อย่าลืมความสัมพันธ์ ของคนรอบๆตัวเราด้วย แล้วความสัมพันธ์เหล่านี้ครับจะเข้ามา support นะครับทั้งอารมณ์ความรู้สึกและก็ความสำเร็จของเราแน่นอนครับ เสาถัดไปครับคือเสาที่สาม เสาของการทำให้มันคงอยู่ครับ ถ้าผมแปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งก็คือ เสาของการที่เราเนี่ยจะต้องหาโครงสร้าง หรือระบบนะครับไว้เตือนตัวเอง ซึ่งนะครับปกติคนเราเนี่ย จะชอบใช้ความทรงจำความจำของเรานี่แหละนึกได้แล้วก็ทำนึกได้แล้วก็ทำนะครับผมเคยมีโอกาสได้พูดถึงคำว่า to do list นะครับขึ้นมาแล้ว นะครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับถ้าเราไม่เคยทำ to do list เลยว่าแต่ละวันแต่ละวันต้องทำอะไร นะครับหรือถ้าเกิดลึกกว่านั้นอีกครับเสาร์นี้ครับแนะนำให้เราเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกในการทำนะครับ ขั้นตอนต่างๆหรือทำขั้นตอนหรือว่าเงื่อนไขต่างๆสู่เป้าหมายของเรา เพราะอะไรครับ ลองนึกภาพดูนะครับถ้าวันนี้สมมติตื่นมาอยากจะออกกำลังกายมากๆเลยแต่ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับมีเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหันต้องไปนั่นต้องไปนู่นหรือมีใครบางคนโทรศัพท์ขึ้นมาเข้ามาหาเราพอดีแล้วก็คุยนานเลยสุดท้ายครับผ่านไปแล้วครับทั้งวันจนถึงเย็นเลยได้ออกกำลังกายไหมครับไม่ได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องนะครับมีการตั้งนาฬิกาเตือนนะครับผมยกตัวอย่างให้ง่ายครับเราลองตั้งนาฬิกาเตือนทุกๆวันดูตอนเที่ยงครับเพื่อเราเนี่ยอาจจะไปออกกำลังกายสำหรับคนที่ ไม่ได้ทำงานประจำเนาะนะครับ อย่างผมเองตั้งตอนเที่ยงครับ แล้วก็ยังไม่พอครับ ผมก็ตั้งการทำสาม สอง หนึ่งเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงหรือไม่ก็หกโมงเย็นอีกรอบหนึ่งด้วย เพื่อเราจะได้ ไม่ได้ใช้แค่ความจำของตัวเองครับ เราจะได้รู้ตัวว่าเวลานี้คือเวลาที่เรานะครับ จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ยังมีครับหลายๆคนอยากจะแก้การนอนดึกครับ ก็อาจจะตั้งนาฬิกาปลุกให้เรานะครับ สมมติอยากนอนสักเที่ยงคืน สิบเอ็ดโมงเราก็ตั้งเวลาไปเลยนะครับ หลายคนอยากอ่านหนังสือไม่เคยได้อ่านเลย เราก็ตั้งนาฬิกานะครับ ว่าเราจะอ่านหนังสือเนี่ยตอนเวลาไหนครับ แล้วก็อยากมีซิกแพคครับ แต่ยังกินของหวานอยู่เลย เราลองตั้งระบบการเตือนนะครับ ให้คนรอบข้างเราเป็นคนเตือนเราดูครับ ยังมีครับ อยากเก็บเงิน เราลองหาโครงสร้างในการหยอดกระปุกครับ อ่า ทุกๆวันที่หนึ่งนะครับ ลองตั้งเตือนตัวเองดูครับว่าวันนี้ต้องใส่เงินเข้าไปในบัญชีธนาคารหรือใส่กระปุกเรากี่บาทครับ และสุดท้ายครับ ในงานนี้เองครับ เราไม่รู้ตัวเลยครับว่าการโทร เอ เอ อาร์ กับโค้ชทุกวัน นี่คือระบบการเตือนที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งนะครับกับสิ่งที่ผมเรียนมาตรงนี้มันแมทช์กันพอดีเลยครับ ใครก็ตามครับลองสังเกตดูที่เขามีโอกาสได้โทร เอ อาร์ กับโค้ชทุกวัน นั่นคือระบบการเตือนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในระบบ Legacy ของเราตรงนี้ครับ การแชร์ให้คนอื่นฟังก็เป็นการทำให้มันคงอยู่ด้วยเช่นกันครับ เห็นไหมครับ เพราะเป็นการกด save แล้วก็เราสามารถกด save สิ่งที่เราทำไปอะไรดีไม่ดียังไงครับ เราจะสามารถทำมันอีกทำซ้ำมันได้อีกครับ เพราะเราเนี่ยจำได้แล้วว่าอะไรคือถูกนะ อะไรคือคุณต้องตัดออกไป และเสาหลักสุดท้ายแล้วครับ คือเสาหลักของการโน้มน้าวครับ อะไรก็ตามครับที่ทำให้เราตื่นเต้นนะครับ อยู่ในบรรยากาศตลอดเวลา นั่นแหละครับ คือเสาหลักของการโน้มน้าว ผมยกตัวอย่างให้ดูครับ เช่น การประกาศเป้าหมายครับ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงแค่ใน Legacy นะครับ ผมหมายถึงการประกาศเป้าหมายให้คนอื่นฟัง ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ในชีวิตจริง กับแฟนเรา กับครอบครัวเรา กับลูกเราว่าเราเนี่ยจะผอมแล้วนะ เราจะมีซิกแพคแล้วนะ เราจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะ เราจะกินให้ได้ห้ามื้อนะ เราจะเป็นคนนั้น เราจะเป็นแบบนี้ เราจะเป็นไอดอล ใดๆก็ตามครับ การที่เราบอกแค่ตัวเองอย่างเดียวครับ มันไม่ทำให้เรานะครับ มีพลังหรือไม่มีความตื่นเต้น หรือไม่มีบรรยากาศครับ เพียงแค่คุณนะครับ ลองประกาศเป้าหมายกับคนใกล้ๆตัวคุณดูก็ได้ครับ นั่นแหละครับ จะทำให้เรานะครับ มีพลังอะไรบางอย่างผลักดันเรามากกว่าเดิมแน่นอน และนะครับก็ยังมีครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้า Academy ครับ หรือโทรคุยกับโค้ชในธุรกิจของเรา รวมถึงการแชร์และก็แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ ที่เรามีโอกาสได้ทำไป หน้าเวทีใน House Meeting หรือกับ Upline เรากับโค้ชของเราเห็นไหมครับ และการที่เราได้ฟังประสบการณ์ ความสำเร็จของคนอื่นเวลาที่เรามานั่ง Academy เราด้วยครับ นั่นก็เป็นการที่ทำให้เราเกิด การแรงกระตุ้นการโน้มน้าวครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีบรรยากาศในการทำงานได้ตลอดเวลาด้วยเช่นกันครับ เสาหลักที่สี่ จบไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีการอ๋อสี่เสาหลักตรงนี้ครับ ทั้งสี่เสาเนี่ยจะต้อง มีทั้งสี่เสาเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะขาดเสาใดเสาหนึ่งไป นะครับ ลองสังเกตดูก็ได้ครับเพื่อนๆ ว่าทุกครั้งที่เราเนี่ยตั้งใจจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้ไป มันจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับ มันจะเอียงเอียงครับ มันจะเอ็นเอ็นครับ มันจะไม่สมบูรณ์แบบครับ เพราะฉะนั้นครับ สี่เสาตรงนี้จะต้องนะครับมีทั้งสี่เสา แล้วก็ต้องมีที่เท่าๆกันด้วยนะ อย่าเอ็นเอียงไปทางไหนครับ เพราะมันสำคัญทั้งหมดเลย นะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งเป้าหมายแล้วตั้งใจด้วยมาทำสี่เสาหลักตรงนี้กันครับ ใครที่ทำแล้วนะครับ อยากให้ลองกลับมาเล่าให้ผมฟังดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้ ถ้าใครฟังจบแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ทำคลิปดีๆออกมาด้วยสำหรับวันนี้ครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีพลังในตอนเช้านะครับ แล้วก็เป็นตอนเช้าที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ยังไงครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ